นิลคือสัญลักษณ์ของความรักอันเป็นนิรันดร์ นิลแท้คุณภาพดี ต้องผ่านการเจียระไนจากช่างฝีมือดี ผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดัง ศูนย์ฝึกวิชาชีพอนันตพลพลอยการ สนับสนุนโดยกรมพัฒนาชุมชน และกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จำหน่ายนิลแท้ เครื่องประดับ สินค้าคัดสรรโอท็อประดับ 5 ดาว ชนะเลิศระดับประเทศ ของฝากอันล้ำค่าจากเมืองกาญจนบุรี รับทำเนตรพระจากนิลแท้ทุกรุ่นทุกขนาด และยังจำหน่ายเห็ดโคนเมืองกาญ 1 ปีมีครั้งเดียว นิลแท้เนื้อดี คุณภาพดี ต้องนิลที่ร้านอนันตพลพลอยการ โทรศัพท์ 034 512 144 บริหารงานโดย คุณกิมไนท์สิริพฤกษา
ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
บ้านรักธานินปกป้องทานรัก
พ่อเมืองกาญเร่งสั่งการช่วยเหลือหลังชาวบ้านสุดทนโพสต์ประจานน้ำประปาสุดขุ่นส่วนเจ้าของโพสต์สุดดีใจ 33 ปีแล้วไม่เคยได้รับการช่วยเหลือวันที่ 14 ตุลาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีบุคคลที่ใช้นามว่าชนการอ้อยทองไวยนำคลิปวิดีโอและภาพถ่ายสภาพน้ำประปาที่เปิดจากก๊อกลงอ่างอาบน้ำที่อยู่ภายในห้องน้ำมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กโดยน้ำประปาที่ไหลนั้นมีสีขุ่นคล้ายน้ำที่อยู่ในบ่อโคลนตมและนอกจากนี้ยังนำภาพสภาพถนนเข้าหมู่บ้านที่เป็นทางลูกรังเป็นหลุมเป็นบ่อมาโพสต์ประจานลงในเฟซบุ๊กด้วยการแท็กลิงก์เข้าไปในเฟซกลุ่มข่าวสารอำเภอห้วยกระเจากาญจนบุรีพร้อมระบุข้อความว่าแฮชแท็กขออนุญาตแอดมินด้วยนะคะแฮชแท็กน้ำประปาที่บ้านฉันแฮชแท็กเส้นทางเข้าบ้านฉันเองจ้ะหมู่ 17 บ้านโกกสมอเขาช่องอินทรีตำบลห้วยกระเจาอำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรี 71170 แฮชแท็กหมู่บ้านนี้ขาดผู้นำแฮชแท็กฝากหน่วยงานที่ดูแลตำบลห้วยกระเจาช่วยมาดูประชาชนกันหน่อยค่ะตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดเมื่อเวลา 10:30 น.ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้สั่งการให้นางสาวเบญจวรรณฟักแก้วในอำเภอห้วยกระเจาตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนดังกล่าวโดยนางสาวเบญจวรรณฟักแก้วในอำเภอห้วยกระเจาได้รายงานให้ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีทราบว่าอำเภอห้วยกระเจาได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงจากนายสุวิทย์ทองดีผู้ใหญ่บ้านบ้านกรกสมอหมู่ที่ 17 ตำบลห้วยกระเจาทราบว่าหมู่บ้านนี้ตั้งอยู่ท้องที่ห่างไกลที่สุดของอำเภอมีประชากรอาศัยอยู่จำนวน 65 ครัวเรือนพื้นที่แห้งแล้งมากต้องรอน้ำฝนในอ่างเก็บน้ำเขาช่องอินทรีเท่านั้นในการนำมาทำเป็นน้ำประปาให้ประชาชนใช้และเป็นเช่นนี้มานานหลายสิบปีแล้วและทุกปีที่ฝนตกลงมาใหม่ประชาชนจำนวน 6 ครอบครัวที่อาศัยอยู่ใกล้ต้นสายน้ำประปาจะได้รับผลกระทบจากน้ำประปาขุ่นทุกปี ประชาชนที่ได้รับผลกระทบได้แก้ไขปัญหาชั่วคราวด้วยการใช้สารส้มแกว่งหรือรองให้ตกตะกอนก่อนนำน้ำไปใช้ ส่วนครัวเรือนอื่นๆที่อยู่ห่างไกลออกไปก็จะได้รับผลกระทบเช่นกันแต่น้อยกว่า และประชาชนที่อาศัยอยู่ปลายสายของท่อประปาก็จะได้รับน้ำใสเป็นปกติ ซึ่งทางผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 17 จะขอสนับสนุนงบประมาณจากเทศบาลตำบลห้วยกระเจา เพื่อนำไปเป็นค่าใช้จ่ายสูบน้ำจากบาดาลมาช่วยเหลือครอบครัวที่ได้รับผลกระทบในเบื้องต้นก่อนผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะเดียวกันนั้นนายอธิสรรอินตรารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีจะได้สั่งการให้ท้องถิ่นจังหวัดกาญจนบุรีประสานกับทางเทศบาลตำบลห้วยกระเจาเพื่อเร่งรัดให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอีกทางหนึ่งด้วยทั้งนี้นางสาวชนการทองไวหรือน้ำอายุ 33 ปีอยู่บ้านเลขที่ 190/15 หมู่ที่ 17 บ้านโกรกสมอเขาช่องอินทรีตำบลห้วยกระเจาอำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นเจ้าของเฟซบุ๊กชื่อชนการอ้อยทองไวเปิดเผยว่าครอบครัวของตนเองอยู่ด้วยกัน3คนแต่ปัจจุบันตนต้องมาทำงานที่อำเภอท่าม่วงส่วนที่บ้านมีพ่อกับแม่อาศัยอยู่โดยมีญาติพี่น้องอาศัยอยู่ในละแวกเดียวกันรวม6ครอบครัวสำหรับน้ำประปาที่มีปัญหานั้นเป็นน้ำประปาที่ทางเทศบาลตำบลห้วยกระเจาต่อท่อตรงมาจากอ่างเก็บน้ำเขาช่องอินทรีที่อยู่ห่างจากบ้านไปประมาณ2กิโลเมตรซึ่งการต่อน้ำประปาเป็นการต่อท่อตรงมายังหมู่บ้านโดยไม่มีการกรองน้ำก่อนส่วนปัญหาที่น้ำประปาขุ่นนั้นเป็นเพราะเมื่อถึงฤดูฝนทุกปีน้ำที่อยู่บนภูเขาก็จะไหลหลากและพัดนำพาหน้าดินลงสู่อ่างเก็บน้ำเขาช่องอินทรีจึงเป็นต้นเหตุของการเกิดน้ำประปาขุ่นประกอบกับต้นน้ำประปาสูบขึ้นมาโดยตรงโดยไม่มีระบบการกรองน้ำให้สะอาดก่อนแต่อย่างไรก็ตามตนและครอบครัวรวมทั้งญาติพี่น้องทุกครัวเรือนรู้สึกดีใจและต้องขอขอบคุณท่านร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีและท่านนายอำเภอห้วยกระเจาที่มีความห่วงใยด้วยการเร่งประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่แก้ไขปัญหาน้ำประปาขุ่นเพื่อช่วยบรรเทาทุกข์ให้กับครอบครัวของตนและชาวบ้านบ้านโกรกสมอในครั้งนี้เพราะตั้งแต่ตนเกิดมาอายุ 33 ปีแล้วยังไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานใดมาก่อนเลยเทศกาลกินเจสสไม่หยุดออกเดินสายพบประชาชนสสก๊อฟจัดโครงการสสพบประชาชนครั้งแรกที่อบต.วังด้งมอบทุนการศึกษาและดูแลผู้สูงอายุโดยนำเงินประจำเดือนของสสมาทำโครงการผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดถาวรวรารามวัดยวนตำบลบ้านเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยนายอัครนันท์กันกิตินันท์หรือสสก๊อฟสสกาญจนบุรีเขต1พรรคเพื่อไทยนายธีรชัยชุติมันประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรีนายปราโมทอุ่นจิตสกุลนายกเทศบาลเมืองปากแพรกนางมนรัตน์สารภาพร่วมทำพิธีเปิดเทศกาลกินเจโดยมีพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีจำนวนมากส่วนที่อบต.วังด้งนายอัครนันท์กันกิตินันท์หรือสสก๊อฟสสกาญจนบุรีเขต1พรรคเพื่อไทยได้กล่าวถึงการจัดโครงการสสก๊อฟพบประชาชนพร้อมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่การตัดผมการประกอบแว่นสายตาการเลี้ยงอาหารแก่ประชาชนรวมถึงที่มีทีมนักกฎหมายไปให้คำปรึกษาปัญหาต่างๆกับประชาชนฟรี โดยมีหน่วยงานราชการท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมโครงการนี้ โดยวัตถุประสงค์จัดโครงการนี้ขึ้นก็เพื่อให้ได้ใกล้ชิดและรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนแท้จริง ไม่ใช่แค่มาในช่วงก่อนเลือกตั้ง และดูแลรักษาผู้สูงอายุโดยจัดขึ้นณศาลาอเนกประสงค์อบต.วังด้งอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายนิติกรแสงทองหรือสจ.เบนซ์นายนิจสายแสงทองหรือกำนันเล็กประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองกาญจนบุรี นายนครว่องวานิชยากรนายกอบต.วังด้งและประชาชนให้การต้อนรับนายอัครนันท์ กันกิตินันท์หรือสส.ก๊อฟโฆษกคณะกรรมาธิการพาณิชย์และทรัพย์สินทางปัญญาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีเขต 1พรรคเพื่อไทยกล่าวว่าตนต้องขอขอบคุณคุณพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลวังด้งทุกท่านตนได้ผลักดันงบประมาณมาพัฒนาในเขต 1จังหวัดกาญจนบุรีอย่างเต็มที่และพร้อมที่จะเสียสละเงินเดือนสสเพื่อนำมามอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนยากจนและผู้สูงอายุตนจะดูแลทุกท่านอย่างเต็มที่ซึ่งโครงการนี้ตนได้มาตำบลวังด้งเป็นตำบลแรกและจะไปพบกับพ่อแม่พี่น้องครบทุกตำบลสำหรับโครงการสสพบประชาชนมีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่นักกฎหมายช่างตัดผมฟรีมีอาหารน้ำดื่มดูแลพี่น้องประชาชนมีแจกทุนการศึกษาและมอบข้าวสารอีกด้วย
ก็เดี๋ยวตำบลต่อไปกำลังดูว่าจะเป็นตำบลไหนนะครับ เพราะว่าตอนนี้หลังจากที่ประกาศเรื่องโครงการนี้ไปอ่ะ ผู้นำชุมชนหรือประชาชนเองก็ถามว่าเมื่อไหร่จะมาโครงการมาที่เขาสักที ก็ต้องบอกเงี้ยสสพยายามจะต้องไปในทุกพื้นที่นะครับ คือผมเข้าใจว่ามันเหมือนเราต้องมีความเสมอภาคในทุกพื้นที่แหละนะครับ แต่สสเองก็ พยายามจัดสรรเวลาครับพี่คือเพื่อจะดูแลให้ครอบคลุมนะครับ อย่างการศึกษาเนี่ย ผมก็ทำทุกก็เลือกน้องๆทุกหมู่บ้านนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ปกติแล้วอาจจะเลือกแค่ประมาณ5คน10คนใช่ไหมครับ แต่ผมก็เลือกให้ทุกหนึ่งหมู่บ้านเนี่ยมาน้องๆเนี่ยมารับทุนเลย เพื่อคือเงินมันอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่สำหรับผมก็ให้กำลังใจเด็กๆ บางเด็กก็สามารถใช้เงินตรงนี้ไปทำเป็นอาหารกลางวันได้นานอยู่พอสมควร ซึ่งผมก็คิดว่าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผมตั้งใจทำและที่สำคัญมันคือเงินของประชาชนจากภาษีประชาชนที่ให้กับสสและสสก็เอาคืนกลับไปให้กับประชาชน ก็เป็นคอนเซปต์ที่ผมคิดว่าประชาชนก็ควรจะได้รับตรงนั้นครับ
เริ่มแล้วเทศกาลกินเจโรงเจบวนเซี่ยงตัวอัญเชิญพระ กิ้วอ้วงฮุกโจ้และสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่รอบตลาดท่าม่วงให้พี่น้องชาวท่าม่วงได้กราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจประจำปีประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนเข้าแถวซื้ออาหารเจกระตุ้นให้เศรษฐกิจผู้ค้าอาหารเจสร้างรายได้กันทั่วหน้าวันที่ 14 ตุลาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่โรงเจบวนเซี่ยงตัวอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนายชูศักดิ์แม้นทีมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีเขต 2และรองประธานคณะกรรมาธิการอุตสาหกรรมสภาผู้แทนราษฎรได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีอัญเชิญพระกิ้วอ้วงฮุกโจ้และสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่รอบตลาดท่าม่วงให้พี่น้องชาวท่าม่วงพร้อมกับเปิดคัมภีร์ไคเกงในงานเทศกาลถือศีลกินเจประจำปี 2566 โดยมีนายชัยยุทธวัฒโน นายกเทศบาลตำบลท่าม่วง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลตำบลท่าม่วง กรรมการโรงเจ บวนเซี่ยงตัว อำเภอท่าม่วง พี่น้องประชาชนชาวอำเภอท่าม่วงและแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมากในช่วงค่ำทางคณะกรรมการโรงเจ บวนเซี่ยงตัว พร้อมประชาชนชาวอำเภอท่าม่วงได้นิมนต์พระสงฆ์จากวัดถาวรวราราม สวดเจริญพระพุทธมนต์และทำการยกเสาโกเต้งไว้หน้าศาลเจ้า เป็นการประกอบพิธีอัญเชิญเจ้ายกฮ่องซ่งเตหรือพระอิศวรและกิวอ๋องตายเต หรือพระผู้ใหญ่ทั้ง9มาเป็นประธานในพิธี และจะนำตะเกียง9ดวง ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์เทศกาลถือศีลกินเจอย่างเป็นทางการ โดยผู้ถือศีลกินเจทุกคนจะต้องแต่งกายชุดขาวเท่านั้นที่จะเข้าร่วมพิธีเทศกาลกินเจสำหรับบรรยากาศร้านค้าอาหารเจในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีมีประชาชนไปซื้อหาอาหารเจ ไปรับประทานกันร้านค้าอาหารเจแต่ละแห่งขายดี มีลูกค้าไปอุดหนุนเป็นจำนวนมาก แต่ละแห่งต้องเข้าแถวรอซื้ออาหารเจกันยาวเหยียดทุกร้าน โดยเฉพาะร้านผัดไทยแสนอร่อยของอำเภอท่าม่วง โดยมีคุณจุฑามณีจันทร์สิริสุนทรได้เปิดร้านขายอาหารเจอยู่ภายในโรงเจบวนเซี่ยงตัว ซึ่งร้านผัดไทยแสนอร่อยแห่งนี้ได้รับมรดกตกทอดมาแต่บรรพบุรุษ เทศกาลทุกปีจะมาประกอบอาหารเจจำหน่ายในราคาถูกแก่ลูกค้า ซึ่งจะมีลูกค้าที่ได้รับประทานอาหารเจที่นี่มีรสชาติอร่อยของร้านแห่งนี้ ต่างไปอุดหนุนกันเป็นจำนวนมาก แต่ละวันต้องประกอบอาหารเจไม่ต่ำกว่า 50 กระทะในแต่ละวัน สร้างรายได้ไม่น้อยในแต่ละปี เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่น้อยช่วงเทศกาลกินเจ คุณจุฑามณีจันทร์สิริสุนทรได้ฝากขอบคุณลูกค้าทุกท่านในเทศกาลกินเจ ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 24 ตุลาคม 2566 เป็นเวลา 10 วัน ขอเชิญชวนประชาชนมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโรงเจ บวนเซี่ยงตัว แล้วทดลองมาชิมผัดไทยของร้านแสนอร่อย ซึ่งเป็นสูตรโบราณใช้น้ำมะขามเปียกทั้งหมดรวมถึงอื่นๆในการประกอบ เราใส่ใจทุกขั้นตอนในการประกอบให้กับลูกค้าได้รับประทาน อยากทราบว่าอร่อยต้องมาชิม จำหน่ายทุกวันตลอดในช่วงเทศกาลกินเจ
สวัสดีค่ะ วันนี้ผัดไทยนะคะโรงเจบ้วนเซียงตัวท่าม่วงของเรานะคะ ก็มีด้วยกันทั้งหมด 10 วันนะคะ ถึงวันที่ 24 นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ หรือวันไหนที่ใครว่างๆนะคะ แวะมาทำบุญที่โรงเจบ้วนเซียงตัวนะคะท่าม่วง แล้วก็อย่าลืมแวะมาชิมผัดไทยแสนอร่อยของท่าม่วงนะคะ ผัดไทยของเราจะเป็นผัดไทยโบราณนะคะ สูตรน้ำมะขามเปียกทั้งหมดนะคะ ทุกอย่างจะใช้น้ำตาลปี๊บแท้ เราใส่ใจทุกขั้นตอนในการที่ทำให้ลูกค้าทานนะคะ วันนี้นะคะ ผัดไทยของเรา ถามว่าอร่อยไหมอร่อยค่ะ แต่เราไม่บอกเยอะนะคะ ถ้าใครอยากรู้ต้องมาชิมนะคะ อยากรู้ต้องชิมอย่าฟังเขาพูดนะคะ
อำเภอสังขละบุรีเตรียมรับมือนักท่องเที่ยวหลังเริ่มเข้าสู่ช่วงไฮซีซั่น ส่วนบรรยากาศท่องเที่ยวช่วงวันหยุด 3 วันคึกคัก แห่เที่ยวชมสะพานมอญและร่วมทำบุญใส่บาตรวิถีมอญ บรรยากาศท่องเที่ยวอำเภอสังขละบุรีเช้าวันนี้คึกคัก นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติกว่า 2,000 คน ร่วมทำบุญใส่บาตรวิถีมอญในชุมชนชาวมอญบ้านวังกะชุมชนท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอสังขละบุรี โดยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เลือกสวมใส่ชุดพื้นเมือง ทั้งชุดมอญพม่ากะเหรี่ยง ที่จำหน่ายชุดใส่บาตรมีไว้ให้บริการในราคาชุดละ 99 บาท เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก ขณะบรรยากาศร้านค้าจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองของที่ระลึกต่างๆ มียอดการจำหน่ายที่เพิ่มขึ้น เช่นเดียวกับร้านอาหารชื่อดังของที่นี่ ทั้งร้านป้าหยิน ร้านโจ๊กนั่งยอง ที่เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวจากสื่อโซเชียล นักท่องเที่ยวมากินอาหารแน่นร้าน จนถึงกับต้องเข้าคิวยาวออกมาบนถนน ขณะที่ผู้ประกอบการอยากให้ภาครัฐเข้ามาช่วยทำการส่งเสริมการท่องเที่ยว เนื่องจากเริ่มเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวไฮซีซั่นแล้ว หลังจากช่วงที่ผ่านมาจากภาวะเศรษฐกิจ การเมืองและสภาพภูมิอากาศ ส่งผลให้บรรยากาศการท่องเที่ยวซบเซา บนสะพานมอญเช้านี้ที่นักท่องเที่ยวพากันมาเดินชมบรรยากาศยามเช้าบนสะพาน ท่ามกลางบรรยากาศที่เย็นสบาย เนื่องจากสังขละบุรีเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาว พร้อมถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกโดยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ เลือกที่จะถ่ายรูปคู่กับมัคคุเทศก์น้อย ที่กลับมาให้บริการถ่ายรูปกับนักท่องเที่ยวอีกครั้ง เพื่อรับฤดูการท่องเที่ยวที่กำลังจะมาถึง ซึ่งในอดีตเด็กๆเหล่านี้เป็นสีสันของการมาท่องเที่ยวสังขละบุรี และกลายเป็นอีกหนึ่งจุดขายที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยือนเมืองเล็กๆแห่งนี้ ขณะที่อำเภอสังขละบุรีโดยนายสุทธิพรศิวเวชพิกุลนายอำเภอสังขละบุรีได้เตรียมรับมือฤดูการท่องเที่ยวที่กำลังจะมาถึง โดยได้สั่งการให้นายดำรงรัตน์สุภาพัฒน์นายณภัทรพร้อมมูลและนายพานุพงษ์นพรัตน์ปลัดอำเภอสังขละบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ลงพบปะผู้ประกอบการท่องเที่ยวที่พักบริเวณสะพานมอญและนักท่องเที่ยวเพื่อรับฟังข้อมูลและตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงทางกายภาพของสะพาน โดยเบื้องต้นนายดำรงรัตน์สุภาพัฒน์ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าในช่วงฤดูการท่องเที่ยวของอำเภอสังขละบุรี เดือนพฤศจิกายนถึงเมษายนที่กำลังจะมาถึงคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางมาท่องเที่ยวชมสะพานมอญเพื่อความปลอดภัยเบื้องต้นอำเภอสังขละบุรีจะได้ประสานเจ้าหน้าที่โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ลงพื้นที่ตรวจสอบสะพานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในอำเภอสังขละบุรี และคณะกรรมการวัดวังวิเวการาม เนื่องจากปัจจุบันพบว่าชิ้นส่วนของสะพานเริ่มมีการชำรุดตามกาลเวลาเช่น ไม้ที่ยึดสะพานน็อตและตะปู ที่ใช้ในการยึดส่วนต่างๆของสะพานรวมทั้งเสาบางต้น เนื่องจากสะพานเป็นสิ่งก่อสร้างกลางแจ้งที่ผ่านการกัดกร่อนทั้งน้ำฝนและแสงแดดทำให้มีการชำรุดเสียหายตามระยะเวลา ทั้งนี้เมื่อพบว่าส่วนไหนต้องทำการซ่อมแซมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและคณะกรรมการวัดจะได้มีข้อมูลและเร่งดำเนินการซ่อมแซมต่อไปโดยเร็ว เพื่อความมั่นคงแข็งแรงและความปลอดภัยแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยว ซึ่งจะดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนช่วงเทศกาลปีใหม่ ซึ่งเป็นช่วงวันหยุดที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวมากที่สุด สะพานอุตมานุสรณ์หรือที่นิยมเรียกกันว่าสะพานมอญเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยมีความยาว 445 เมตร และเป็นสะพานไม้ที่ยาวเป็นอันดับ 2 ของโลก รองจากสะพานไม้อูเบง ในประเทศพม่า เป็นสะพานที่ข้ามแม่น้ำซองกะเลียที่ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี สะพานนี้สร้างขึ้นโดยดำริของหลวงพ่ออุตมะเจ้าอาวาสวัดวังวิเวการามในปีพุทธศักราช 2529 จนถึงพุทธศักราช 2530 โดยใช้แรงงานของชาวมอญเป็นสะพานไม้ที่ใช้สัญจรไปมาของชาวมอญและชาวไทยที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ ปัจจุบันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรี ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2556 เวลา 18:30 น.สะพานอุตมานุสรณ์ได้พังทลายขาดเป็น2ท่อนในช่วงกลางสะพาน ความยาวประมาณ 30 เมตร เนื่องจากเกิดเหตุฝนตกหนักติดต่อกันนานถึง 3 วัน ทำให้เกิดน้ำป่าไหลเชี่ยวกรากจากทุ่งใหญ่นเรศวรพัดขยะตอไม้ลงสู่แม่น้ำซองกะเลียปะทะกับเสาสะพานทำให้เกิดขาดกลางและเสียหายเพิ่มเป็น 70 เมตรในเที่ยงของวันต่อมา สะพานอุตมานุสรณ์ก็ได้รับการซ่อมแซมจากทหารช่างจากกองพลทหารราบที่ 9 ค่ายสุรศรีร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่ใช้เวลาเพียงแค่ 29 วัน และมีพิธีเปิดใช้อีกครั้งอย่างเป็นทางการในวันที่ 18 ตุลาคม 2557 ซึ่งเป็นวันครบรอบชาตกาล 104 ปีของหลวงพ่ออุตมะโดยมีการแสดงแสงสีเสียง เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิสัตวแพทย์ลุยป่าหม่องกะลาช่วยหมีควายเพศผู้ติดบ่วงแร้วพร้อมปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วนายรัชสิทธิ์จงจรัสพรรักษาการหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีเปิดเผยว่าเวลาประมาณ 9:30 น.ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิได้รับแจ้งจากนายคณินเจียจำรูนผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1ตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิว่าพบหมีติดบ่วงแร้วอยู่ที่บริเวณป่าบ้านหม่องกะลาหมู่ที่ 2ตำบลหอนดาดหลังจากได้รับแจ้งตนจึงรายงานให้นายอนันต์โพพันธ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่งและนายมานะเพิ่มพูนผู้อำนวยการส่วนสัตว์ป่าทราบจากนั้นประสานไปยังคณะสัตวแพทย์โรงพยาบาลปศุสัตว์และสัตว์ป่ามหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตไทรโยคเพื่อขอความช่วยเหลือในการเข้าไปดูแลรักษาหมีตัวดังกล่าวโดยมีเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติทพ.8 เขาเย็นร่วมลงพื้นที่เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงพบหมีควายเพศผู้ยังโตไม่เต็มวัยอายุประมาณ 1-2 ปีหนัก 30-40 กิโลกรัมสภาพถูกบ่วงแร้วที่ทำจากลวดสลิง รัดเข้าที่บริเวณข้อเท้าหน้าขวาเจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจใช้ยิงยาสลบเพื่อนำบ่วงแร้วสลิงออกโดยใช้เวลาไม่นานนักก็แล้วเสร็จจากการวัดค่าพิกัดจุดที่พบหมีควายตัวดังกล่าวปรากฏว่าอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าห้วยเขย่งที่อยู่นอกเขตอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิเบื้องต้นหมีควายได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจากการถูกบ่วงแร้วรัดเข้าที่ข้อเท้าและหลังจากหมีควายตัวดังกล่าวฟื้นจากการถูกวางยาสลบเจ้าหน้าที่จึงนำไปปล่อยคืนสู่ผืนป่าธรรมชาติทันทีเนื่องจากคณะสัตวแพทย์พิจารณาดูอาการแล้วหมีไม่ได้รับบาดเจ็บมากนักและสามารถใช้ชีวิตในป่าได้ตามปกติ
สส.ศักดาชงรัฐบาลยกเลิกที่ดินรัฐที่เป็นป่าเสื่อมโทรมให้ประชาชนเช่าถูกต้อง เชื่อไม่มีม็อบบุกทำเนียบ วันที่ 13 ตุลาคม 2566 นายศักดาวิเชียรศิลป์ สส.กาญจนบุรีเขต 4 พรรคเพื่อไทย กล่าวว่าปัญหาที่ดินทำกินของประชาชนที่เกี่ยวข้องกับที่ดินของรัฐ ซึ่งประเทศไทยมีที่ดินของรัฐอยู่ประมาณ 10 ประเภทที่ประกาศครอบครองพื้นที่ตามวัตถุประสงค์ต่างๆของหน่วยงานภาครัฐนั้นๆ บางหน่วยงานอ้างเพื่อการอนุรักษ์บ้าง เพื่อการใช้ประโยชน์ต่างๆบ้าง ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ ซึ่งแต่ละห้วงเวลาก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นด้วยที่ผ่านมาภาครัฐได้ประกาศพื้นที่อุทยานแห่งชาติ พื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า พื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติ หรือประกาศเป็นเขตพื้นที่ปฏิรูปที่ดิน หรือสปก.ที่นิคมสหกรณ์ ที่ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต หรือที่จัดสรรของการไฟฟ้า หรือที่ดินของกระทรวงมหาดไทย รวมทั้งที่ดินราชพัสดุ ที่ดินที่ประกาศแต่ละประเภทนั้น มีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันเป็นอย่างมากแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้ คือเกิดจากการบริหารจัดการด้วยกันทั้งสิ้น ผมเชื่อว่าการประกาศของหน่วยงานรัฐในแต่ละห้วงเวลานั้น วัตถุประสงค์ของการประกาศก็เพื่อที่จะรักษาพื้นที่ รักษาแหล่งพันธุ์พืช พันธุ์ไม้ หรือแหล่งต้นน้ำลำธาร หรือเอาไว้คุ้มครองระบบนิเวศสิ่งแวดล้อม ให้มีความยั่งยืนเพื่อให้ลูกหลานได้ใช้ประโยชน์ในอนาคต แต่ในวันนี้ตามนโยบายของป่าไม้แห่งชาติไม่ว่าแต่ละยุคแต่ละสมัย จะต้องมีพื้นที่ป่าอนุรักษ์ 25% ป่าอนุรักษ์ก็คือพื้นที่อุทยานแห่งชาติบวกกับพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและเขตห้ามล่าสัตว์ป่า ซึ่งพื้นที่ป่าอนุรักษ์ 25% 3 แห่งรวมกันมีประมาณ 80 ล้านไร่ แต่พื้นที่ 3 ประเภทนี้ได้ประกาศทับพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าคุ้มครอง ซึ่งพระราชบัญญัติคุ้มครองและสงวนป่ามีมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2481 หรือประมาณ 85 ปีมาแล้ว สมัยนั้นตัวผมเองและอีกหลายคนยังไม่เกิดด้วยซ้ำไป แต่ในวันนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้ว เพราะในอดีตนั้นประชากรของประเทศไทยมีไม่ถึง 10 ล้านคน แต่ทุกวันนี้ประเทศไทยของเรามีประชากรประมาณ 70 ล้านคนแล้ว ซึ่งป่าสงวนมาประกาศอีกครั้งหนึ่งเมื่อปีพุทธศักราช 2507 เป็นต้นมา ซึ่งป่าสงวนดังกล่าวเป็นต้นเหตุของการบุกรุก เป็นต้นเหตุของปัญหาต่างๆ ระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับประชาชนที่ถือครองที่ดิน เพราะป่าสงวนได้เปิดโอกาสให้มีการเข้าไปใช้ประโยชน์ และที่สำคัญป่าสงวนในประเทศไทยมีอยู่มากถึง 1,221 ป่า เพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆ จึงเกิดขึ้นมากมาย และเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2536 ครม.ได้มีมติมอบพื้นที่ป่าสงวนให้กับสำนักงานปฏิรูปที่ดิน หรือสปก.เพื่อนำไปปฏิรูปที่ดินให้กับประชาชนหรือเกษตรกรที่มีวัตถุประสงค์ที่ทำการเกษตร แต่ในทุกวันนี้ได้มีปัญหาเกี่ยวกับการบริหารจัดการในเขตปฏิรูปที่ดินของเจ้าหน้าที่รัฐ ที่ไม่กล้าตัดสินใจจัดการกับกลุ่มนายทุน ที่เข้าไปครอบครองที่ดินสปก.จึงทำให้ที่ดินสปก.เกิดมีปัญหามาถึงทุกวันนี้ เมื่อมีปัญหาประชาชนที่เป็นเกษตรกรไม่ได้รับการจัดสรรที่ดินของรัฐตามจำนวนพื้นที่รัฐต้องจัดให้จึงเกิดการเข้าไปบุกรุกป่าใหม่ ปัจจุบันมีประชาชนเข้าไปบุกพื้นที่ป่าอนุรักษ์โดยเฉพาะบริเวณอุทยานแห่งชาติและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ามีมากถึง 4 ล้านไร่ หรือประมาณ 5% ของพื้นที่จำนวน 80 ล้านไร่ ขอยกตัวอย่างพื้นที่ที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดคือที่ดินราชพัสดุ ซึ่งประเทศไทยของเรามีที่ดินราชพัสดุที่กรมธนารักษ์ดูแลอยู่ประมาณ 12 ล้านไร่เศษ เฉพาะจังหวัดกาญจนบุรีที่ผมเป็นสสอยู่ มีที่ดินราชพัสดุอยู่มากถึง 20% หรือประมาณ 2 ล้านไร่เศษ ที่ 2 ล้านไร่เศษนี้ชาวบ้านเรียกกันว่าที่ทหาร เดิมทีนั้นพื้นที่แห่งนี้ตั้งใจประกาศเอาไว้เป็นพื้นที่สงวนห่วงห้ามไม้ไผ่ เอาไว้เป็นต้นทุนในการผลิตเยื่อกระดาษป้อนให้กับโรงงานที่ผลิตกระดาษในจังหวัดกาญจนบุรี เมื่อปีพุทธศักราช 2481 ยุคพระยาพหลพลพยุหเสนาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ปัจจุบันนี้โรงงานกระดาษไทยในจังหวัดกาญจนบุรีได้เลิกผลิตเยื่อกระดาษไปแล้วไม่น้อยกว่า 50 ปี แต่ประกาศพระราชกฤษฎีกาพื้นที่สงวนห่วงห้ามของที่ราชพัสดุก็ยังไม่ได้ยกเลิก แต่มีหน่วยงานราชการคือหน่วยงานทหารไปขอใช้ประโยชน์ จึงเกิดความขัดแย้งระหว่างประชาชนที่ถือครองที่ราชพัสดุกับหน่วยงานราชการทหารที่ขอใช้ หรือแม้กระทั่งศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีหรือที่ว่าการอำเภอเมืองกาญจนบุรี และอาคารสถานที่ราชการอีกหลายแห่งก็อยู่ในที่ดินราชพัสดุ เพราะฉะนั้นปัญหาที่ดินของรัฐที่มีอยู่ประมาณ 10 ประเภท มีปัญหาด้วยกันทั้งหมด ดังนั้นผมจึงขอเสนอไปถึงหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องรวมถึงรัฐบาลว่า พื้นที่ใดที่ไม่ใช้ประโยชน์หรือไม่สามารถนำมาฟื้นฟูให้กลับมาเป็นสภาพดังที่หน่วยงานรัฐนั้นตั้งใจ หรือเป็นพื้นที่ที่พ้นวัตถุประสงค์ของหน่วยงานรัฐที่เป็นผู้ดูแลไปแล้ว ขอให้เพิกถอนพื้นที่ดังกล่าว ให้พ้นจากพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตห่วงห้ามที่ดิน พุทธศักราช 2481 ได้หรือไม่ แต่หากเพิกถอนไม่ได้ขอให้ประชาชนที่ครอบครองที่ดินอยู่เช่าอย่างถูกต้องตามกฎหมายได้หรือไม่ หากได้ประชาชนจะได้อยู่อย่างมั่นคงและสบายใจ เพราะไม่ต้องระแวงอีกต่อไปว่าวันดีคืนดีจะไม่ถูกเจ้าหน้าที่เข้าไปจับกุมดำเนินคดี หากหน่วยงานภาครัฐและรัฐบาลทำได้ตามที่ผมเสนอ เชื่อได้เลยว่าประชาชนจะอยู่อย่างมั่นคง และจะไม่มีม็อบเดินขบวนมาเรียกร้องสิทธิ ในที่ดินที่ทำกินและที่อยู่อาศัยที่ทำเนียบรัฐบาลอีกต่อไป
นิลคือสัญลักษณ์ของความรักอันเป็นนิรันดร์ นิลแท้คุณภาพดี ต้องผ่านการเจียระไนจากช่างฝีมือดี ผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดัง ศูนย์ฝึกวิชาชีพอนันตพลพลอยการ สนับสนุนโดยกรมพัฒนาชุมชน และกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จำหน่ายนิลแท้ เครื่องประดับ สินค้าคัดสรรโอท็อประดับ 5 ดาว ชนะเลิศระดับประเทศ ของฝากอันล้ำค่าจากเมืองกาญจนบุรี รับทำเนตรพระจากนิลแท้ทุกรุ่นทุกขนาด และยังจำหน่ายเห็ดโคนเมืองกาญ 1 ปีมีครั้งเดียว นิลแท้เนื้อดี คุณภาพดี ต้องนิลที่ร้านอนันตพลพลอยการ โทรศัพท์ 034 512 144 บริหารงานโดย คุณกิมไนท์สิริพฤกษา
ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
บ้านราคานินปกป้องทานรัก